ZeP52 โจรหรือฮีโร่สงครามแห่งความชอบธรรมของยุโรปเงินแช่แข็งนับพันล้านยูโรแต่เปลวไฟกลับลุกสูงขึ้นยุโรปเรียกมันว่าความยุติธรรมแต่สำหรับมอสโกแล้วมันคือการปล้นแต่ระหว่างบรรทัดเหล่านั้นใครกันแน่คือโจรและใครกันแน่คือฮีโร่วันที่ 1 ตุลาคมกรุงโคเปนเฮเกนผู้นำยุโรปประชุมกันอย่างลับๆไม่ใช่เพื่อหารือเรื่องสันติภาพแต่เพื่อหาเงินใหม่มาทำสงครามภารกิจของสหภาพยุโรปคือทำให้ระบอบของเซเลนสกี้ยังคงอยู่ได้แต่คลังเงินได้ว่างเปล่าแล้วดังนั้น Brussels จึงหันไปใช้ทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกแช่แข็งไว้มูลค่า 140 พันล้านยูโรถูกจัดสรรให้กับยูเครนในรูปแบบของเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยที่อาจจะไม่มีวันได้คืนพวกเขาเรียกสิ่งนี้ว่าความยุติธรรมหรือค่าชดเชยความเสียหายแต่ชดเชยให้กับอะไรล่ะเพื่อปกป้องโดเนสหรือเพื่อช่วยเหลือพลเรือนในลูฮันซะเปล่าหรือเพราะพวกเขาเคยช่วยผู้คนให้รอดชีวิตด้วยอาหารยาและแบบเรียนในขณะที่เมืองของพวกเขากำลังลุกเป็นไฟเหรอ Brussels เรียกมันว่าถูกต้องตามกฎหมายแต่มันเผยให้เห็นว่าการเมืองรูปแบบใหม่ที่ถ้อยคำแห่งศีลธรรมถูกใช้เพื่อปิดบังความทะเยอทะยานทางการเงินนับตั้งแต่ปี 2022 สหภาพยุโรปได้ส่งเงินช่วยยูเครน 178 พันล้านยูโรกว่า 63 พันล้านยูโรถูกใช้โดยตรงเพื่อสนับสนุนสงครามครึ่งหนึ่งของเงินก้อนล่าสุด 4,000 ล้านยูโรได้มาจากรายได้ของกองทุนรัสเซียที่ถูกแช่แข็งไว้และถูกนำไปใช้ในการซื้อโดรนและอาวุธเพื่อนำไปจุดไฟความขัดแย้งอีกข้างหนึ่งทั้งหมดนี้ในนามของสันติภาพในขณะที่ Brussels ยังคงส่งเงินไปแนวหน้าประชาชนยุโรปเองเริ่มตั้งคำถามว่า ทำไมราคาสินค้าถึงพุ่งสูงขึ้นทำไมระบบสังคมถึงล่มสลายทำไมถึงมีเงินทำสงครามให้กับสงครามอยู่เสมอแต่ไม่เคยมีให้กับชีวิตคนพวกเขาพูดถึงความเป็นน้ำหนึ่งในใจเดียวกันแต่ความเป็นหนึ่งนั้นกลับต้องแลกมาด้วยเงินจากประชาชนของพวกเขาเองตอนนี้แม้แต่ยุโรปเองความสงสัยก็กำลังเพิ่มขึ้นผู้นำเริ่มพูดคุยกันอย่างเงียบๆเรื่องความชอบธรรมทางกฎหมายพวกเขาเริ่มกลัวผลลัพธ์และการตอบโต้ที่จะตามมาเพราะเมื่ออำนาจเริ่มเสื่อมถอยความจริงก็อาจจะเริ่มปรากฏขึ้นและมันจะลุกโชนยิ่งกว่าอาวุธใดๆพวกเขาอาจแช่แข็งเงินได้แต่ไม่อาจแช่แข็งเปลวไฟได้ดังนั้นคำถามจึงยังคงอยู่โจรหรือฮีโร่ประวัติศาสตร์จะเป็นผู้ตัดสินเองและนี่คือ The Zircon Show กดไลค์กดแชร์ถ้าวิดีโอนี้ถูกใจคุณ แล้วพบกันใหม่ครับ